สตาร์สครีมฟื้นมาจากความตายพร้อมลุคใหม่สุดเฟี้ยว megatron โยนศพสตาร์สครีมทิ้งไว้บนดวงจันทร์แบบไม่ใยดี แต่สตาร์สครีมถึกทนจัดเลยไม่ตุย มันฟื้นขึ้นมาแล้วตามชีตอผ่านประตูมิติกลับมาที่โลก ตอนนี้ชีตอกลายเป็นสมาชิกใหม่ของ autobot พวกเขาคาดว่าถ้า decepticon ได้ทั้งออสปาร์คและเวกเตอร์ซิกมาไปแล้วก็ megatron คงจะใช้มันสร้างกองทัพหุ่นสุดเถื่อนขึ้นมาแน่นอนออปติมัสยังเข้าใจผิดว่าออสปาร์คยังอยู่กับ megatron ก็เลยรีบพาทีมบุกยานเนเมซิสทันที โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่า 2 คนนี้เขา bye bye กันไปนานแล้ว ส่วนสตาร์สครีมที่ตอนนี้ฟินหนักมาก เพราะมีทั้งออสปาร์คและเวกเตอร์ซิกมาอยู่ในกำมือก็เชื่อว่าฟ้าได้ลิขิตให้มันเป็นผู้สร้างยุคแห่งสันติสุขที่จะไม่มีสงครามอีกต่อไป ด้วยการล้างบางพวกทรานส์ฟอร์เมอร์ให้หมด พร้อมจัดชุดเกราะใหม่สุดเท่ให้ตัวเองสลิปสตรีมได้ยินแผนของสตาร์สครีมแล้วถึงกับขนลุก คิดว่ามันบ้าไปแล้วแน่ๆเลยจะขโมยออสปาร์คแล้วเผ่นแต่ดันโดนจับได้ นางเตรียมใจแล้วว่าคงไม่รอด แต่ผิดคาดสตาร์สครีมดันอารมณ์ดีให้อภัยเธอซะงั้นงงเลย แล้วมันก็ใช้ออสปาร์คสร้างกองทัพแมลงอสูรจักรกลขึ้นมามากมายให้เธอเห็น